ขอต้อนรับกลับเข้าสู่ ชาริสม่า สี่ห้าหก อีกครั้งหนึ่งนะคะ หวังว่าทุกท่านจะสบายดีนะ และนี่ก็เป็นคำทำนายประจำเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ ก็ต้องขออภัยทุกท่านด้วยนะคะ ที่มาลงคลิปช้าค่ะ เนื่องจากว่าที่ผ่านมานะ ชามีคิวดูดวงเต็มทุกวันเลยค่ะอ่ะ และในเดือนนี้นะ จะมีดาวย้ายทั้งหมด ห้า ดวงด้วยกันค่ะทุกท่าน มีดาวพุธ ดาวศุกร์ พระเกตุ ดาวอังคาร ดาวอาทิตย์ และสุดท้ายก็เป็นดาวพุธอีกครั้งหนึ่งค่ะ ก็คือดาวพุธเนี่ยเขาจะย้ายสองครั้งเลยนะคะ ในเดือนนี้ ซึ่งก็จะมีการเปลี่ยนแปลงหลายเรื่องเลยค่ะ มีทั้งพลังงานที่ดีๆ และสิ่งที่ต้องระวังเช่นเคยนะคะ ก่อนอื่นค่ะ ชามีเรื่องที่จะต้องแจ้งให้ท่านผู้ฟังทราบก่อนที่เราจะไปฟังคำทำนายกันนะ หนึ่งเลยค่ะ ช่องของชาเนี่ยนะคะ ทำนายดวงแบบลัคนาเป็นหลักนะ ซึ่งจะมาจากเวลาเกิดของคุณนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยคำทำนายค่ะ จะแม่นยำและเฉพาะเจาะจงกว่าแบบราศีเฉยๆนะคะ หากคุณยังไม่ทราบลัคนาของตัวเองค่ะ แนะนำเป็นอย่างมากเลยนะคะ ว่าควรไปตรวจลัคนาหาลัคนาที่แท้จริงของตนเองก่อนค่ะ ซึ่งคุณเนี่ยสามารถใช้โปรแกรมที่ชาได้ให้ไว้ในคลิปนี้ได้เลยนะคะสำหรับใครนะคะที่ต้องการตรวจลัคนาค่ะ ก็มีขั้นตอนง่ายๆดังนี้เลยนะคะ และใครที่ทราบลัคนาตัวเองอยู่แล้วนะคะ สามารถข้ามขั้นตอนนี้ไปได้เลยค่ะ ขั้นตอนที่หนึ่งนะคะ แอดไลน์ไปที่ แอท ซินแส หรือว่า แอท แซด ไอ เอ็น แซด เอ อี อย่าลืมใส่เครื่องหมาย แอด ค่ะ หลังจากนั้นนะคะ ให้คุณใส่รายละเอียดเกี่ยวกับตัวคุณไปค่ะ วัน เดือน ปี และเวลาเกิดของคุณนะคะ หลังจากนั้นค่ะ ให้คุณเนี่ยใส่โค้ดเชิญค่ะ เพื่อรับสิทธิ์ใช้โปรแกรมฟรี สามสิบ วัน นานาที หรือว่า เอ็น เอ เอ็น เอ ที ค่ะ และกดส่งข้อมูลเพื่อผูกดวงนะคะ แล้วโปรแกรมเนี่ยก็จะทำการประมวลผลค่ะ ขึ้นมาแบบนี้นะคะ ให้คุณคลิกเข้าไปที่คำว่าอ่านดวงค่ะ คุณก็จะได้ทราบลัคนาของตัวเอง และนอกจากนั้นนะคะ คุณจะได้รู้พื้นดวงของตัวเองด้วยค่ะ เวลาที่มีดาวย้ายเนี่ยนะคะ ก็จะมีการแจ้งเตือนค่ะ ให้คุณเนี่ยนะคะสามารถเข้าไปอ่านได้ค่ะว่าดาวดวงนั้นเนี่ยส่งผลกับคุณอย่างไรบ้างนะคะ ทั้งเรื่องดีและเรื่องที่คุณต้องระวัง พร้อมคำแนะนำอย่างละเอียด เฉพาะเจาะจงสำหรับตัวคุณเท่านั้นเลยค่ะ และคุณสามารถมั่นใจได้เลยนะคะว่าโปรแกรมนี้ปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ จะไม่มีการขอข้อมูลทางธนาคาร ทางการเงิน ไม่มีการขอเบอร์โทร หรือว่าเลขที่บัตรประชาชน แม้แต่ชื่อก็ไม่ถามค่ะ โปรแกรมนี้ค่ะ รับประกันความแม่น เหมือนมีซินแสมาดูดวงของคุณให้ด้วยตัวเองเลยค่ะ อีกเรื่องนึงค่ะ ช่องของชาเป็นการพยากรณ์แบบโดยรวมเท่านั้นนะคะ ไม่ใช่ดวงชะตาของท่านใดท่านหนึ่ง จึงไม่สามารถตรงและแม่นยำกับคุณได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ ถ้าจะให้แม่นขนาดนั้นเนี่ย จะต้องเป็นการปรึกษาแบบส่วนตัวค่ะ อยากจะให้ทุกท่านเนี่ยรับฟังเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นค่ะ เพราะแม้ว่าการดูดวงแบบลัคนาเนี่ยนะคะ จะเฉพาะเจาะจงกว่าแบบราศี แต่คนที่อยู่ลัคนาเดียวกันค่ะ ก็มีชีวิตที่แตกต่างกันออกไปนะคะ ด้วยตัวแปรอื่นๆ เช่น เวลาเกิด ปีที่เกิด สถานที่ที่คุณเกิด เบอร์โทรที่คุณใช้ สภาพแวดล้อม รวมไปถึงความคิดและทัศนคติของตัวคุณเองด้วยค่ะ เพราะฉะนั้นคนที่อยู่ลัคนาเดียวกันก็ยังมีชีวิตที่แตกต่างกันออกไปค่ะ และสุดท้ายเนี่ยนะคะ ช่องของชาค่ะ จะทำนายแบบตรงไปตรงมานะคะ ถ้าเกิดว่าช่วงนี้ดาวพลังงานดี ชาก็จะบอกว่าดี แต่ถ้ามีเรื่องที่ต้องระวังนะคะ ชาก็จะเตือนโดยตรงค่ะ ก็อยากจะให้ทุกคนเนี่ยนะคะ รับฟังอย่างมีวิจารณญาณ แล้วก็ใช้สติค่ะ ในร้ายมีดี ในดีมีเสียนะคะ นั่นคือสมดุลของโลกใบนี้ และสำหรับใครที่ทราบลัคนาตัวเองอยู่แล้วนะคะ ขอเชิญไปรับฟังคำทำนายกันได้เลยค่ะ ชาวลัคนากันนะคะ ดาวดวงแรกที่จะย้ายก็คือ ดาวพุธค่ะ ตั้งแต่วันที่หนึ่งพฤศจิกายนไปจนถึงวันที่ยี่สิบสี่พฤศจิกายนนะคะ เลขสีเนี่ยค่ะ เป็นตัวแทนของดาวพุธ ก็จะส่งผลในเรื่องของการพูดการสื่อสารการเจรจาต่างๆนะ รวมไปถึงการเดินทาง การเปลี่ยนแปลงเอกสารสัญญาข้อตกลงต่างๆด้วยค่ะ จะย้ายเข้าสู่ตำแหน่งสังคมหรือว่าสหัชชะ ก็จะมีผลในเรื่องของการสื่อสาร สังคมแล้วก็การงานนะคะ ช่วงนี้ค่ะชาวกันนะ คุณควรออกไปเจอผู้คนเยอะๆเลยค่ะ หาโอกาสใหม่ๆ เพราะว่าพลังงานดาวเนี่ยส่งอิทธิพลทำให้คุณมีความโดดเด่นมากๆเลยนะคะ จะได้รับความสนใจเป็นพิเศษค่ะ ช่วงนี้นะคะยังไงอ่ะคุณก็มีเกณฑ์ได้ออกงานไปพบเจอผู้คนเพื่อนฝูงค่ะ หรืออาจจะมีเพื่อนคนใกล้ตัวหรือว่าคนรู้จักเนี่ยนะคะ มาเสนองานค่ะ ให้ร่วมกันทำหรือว่าทำธุรกิจด้วยกัน ตรงนี้นะคะก็ต้องมีความรอบคอบแล้วก็ดูให้ดีๆค่ะ เพราะว่าถึงพลังงานดาวจะดีเนี่ยนะคะ แต่เราเนี่ยก็ต้องรอบคอบไว้ก่อนค่ะ ไม่ใช่ว่าทุกคนที่เข้ามาเนี่ยนะคะ จะหวังดีกับเรา ต่อมาเป็นดาวศุกร์ค่ะ จะย้ายตั้งแต่วันที่ สาม พฤศจิกายนไปจนถึงวันที่ หนึ่ง ธันวาคมค่ะ หมายเลขหกคือตัวแทนของดาวศุกร์นะคะ ก็จะเป็นในเรื่องของการเงินแล้วก็ความรัก รวมไปถึงเสน่ห์ของสวยๆงามๆ อะไรก็ตามค่ะที่เป็นของดูดีมีราคา พลังงานเนี่ยก็จะเป็นความร่าเริงสดใส อารมณ์ดีอารมณ์สุนทรีนะคะ แล้วก็จะมีความทำตามความสุขทำตามใจตัวเองค่ะ จะย้ายเข้าสู่ตำแหน่งตัวตนนะคะ หรือว่าตนุซึ่งก็คือตัวคุณเองนั่นแหละค่ะ ส่งผลในเรื่องของการเงินความก้าวหน้าแล้วก็การกระทำช่วงนี้นะคะ ชาวลัคนากันจะมีเสน่ห์ออร่าจับหาเงินเก่ง แต่ก็ใช้เก่งเช่นกัน ส่วนใหญ่เนี่ยก็จะหมดเงินไปกับการดูแลตัวเองนะคะทำให้ตัวเองดูดีค่ะ เพราะว่าช่วงนี้คุณต้องออกไปเจอคนเยอะ และช่วงนี้นะคะ ถ้าคุณยิ่งขยันเนี่ยก็จะยิ่งได้เงินค่ะ เพราะที่มาของเงินก็คือตัวคุณเองทำมากได้มากนะคะ แต่ความขยันค่ะก็ต้องมาพร้อมกับสติปัญญานะ ถ้าจะเหนื่อยทั้งทีก็ต้องได้ผลตอบแทนที่คุ้มค่า วางแผนให้ดีค่ะแล้วลุยให้เต็มที่เงินเข้ามาแบบรัวๆแน่นอน การกระทำของคุณเนี่ยนะคะ มีผลต่อความเจริญก้าวหน้าของคุณโดยตรง เพราะฉะนั้นเนี่ยขอให้ตั้งใจทำให้เต็มที่ แม้จะเหนื่อยหน่อยนะคะ แต่ว่าผลตอบแทนเนี่ยคุ้มค่าเหนื่อยแน่นอนค่ะ ลำดับต่อมาคือพระเกตนะคะ จะย้ายวันติดๆกันเลยก็คือวันที่ สี่ พฤศจิกายน ไปจนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคมค่ะ หมายเลขเก้าคือพระเกตนะคะ ก็จะเป็นในเรื่องของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ศาสนาการทำบุญ ปฏิบัติธรรม การเดินทางไกล ภาษาต่างประเทศ ออนไลน์ โซเชียลเทคโนโลยี หรือว่าอะไรก็ตามนะคะ ที่เป็นเรื่องของ ไอ ที ความทันสมัยค่ะ จะย้ายเข้าสู่ตำแหน่งความเจริญหรือว่าสุภะนะคะ มีผลในเรื่องของความก้าวหน้างานออนไลน์ และความดีงามค่ะหากที่ผ่านมานะ คุณเป็นคนที่คิดดีทำดี ไม่เคยทำร้ายใคร ไม่เคยเบียดเบียนใคร แล้วก็ศีลครบนะคะ ผลของการกระทำเนี่ยก็จะกลับมาตอบแทนคุณในตอนนี้เนี่ยแหละค่ะ ใครที่ทำด้านออนไลน์โซเชียลนะ เด่นมากๆเลย มีโอกาสโด่งดังเป็นที่รู้จักมากขึ้นค่ะช่วงนี้นะคะ ถ้าเกิดว่าคุณทำความดีก็จะส่งผลเร็ว แต่ถ้าทำบาปเนี่ยนะคะ แต่ถ้าทำบาปนะคะ กรรมก็จะติดจรวดเช่นกัน แนะนำนะคะว่าช่วงนี้คุณควรหมั่นทำบุญ คิดดีทำดี หรือถ้าเป็นไปได้นะคะ หมั่นนั่งสมาธิจะเฮงและปังมากๆเลยค่ะ ยิ่งถ้าคุณสามารถหาเวลาไปปฏิบัติธรรมช่วงนี้ได้นะคะ จะดียิ่งขึ้นไปอีกค่ะ ต่อมาเป็นดาวอังคารนะคะ จะย้ายตั้งแต่วันที่ สิบห้า พฤศจิกายน ไปจนถึงวันที่ ยี่สิบเจ็ด ธันวาคมค่ะ หมายเลขสามเป็นตัวแทนของดาวอังคารนะคะ ก็จะเป็นในเรื่องของความขยัน พลังงานสูงบ้าพลัง อดทนความกตัญญูนะคะ รวมไปถึงความเป็นสายลุยบุกบ่าฝ่าฟัน แล้วก็ตามมาด้วยความใจร้อนประมาทตัดสินใจเร็วแล้วก็ไม่รอบคอบค่ะ จะย้ายเข้าสู่ตำแหน่งสังคมหรือว่าสหัชชะอีกแล้วนะคะ ช่วงนี้ดาวเข้ามาอยู่ตำแหน่งนี้หลายดวงเลยนะคะ ก็เลยทำให้คุณเนี่ยจะต้องพบปะผู้คนเป็นจำนวนมากค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการงานนะคะ หรือไปเจอเพื่อนฝูงเฮฮาปาร์ตี้กันค่ะ และช่วงนี้คุณก็จะตามใจเพื่อนเป็นพิเศษนะคะ ไปไหนไปกันเพื่อนว่าไงเราว่าตาม แต่ก็อยากจะให้อยู่ในความพอดีนะคะ เพราะว่าถ้าเป็นเพื่อนที่ดีต่อกันจริงนะ ก็จะต้องพากันไปในทางที่ดีนะคะ สามารถว่ากล่าวตักเตือนกันได้ ช่วงนี้ค่ะคุณจะเป็นที่รู้จักมากขึ้นนะคะ ยิ่งถ้าเกิดว่าคุณเนี่ยสร้างตัวตนในโลกออนไลน์อยู่แล้ว ก็จะมีโอกาสโด่งดังมากขึ้น ก็ใครนะคะที่ทำงานทางด้านออนไลน์ไม่ว่าจะเป็นสายอินฟลูเอนเซอร์ขายของออนไลน์นะคะ ช่วงนี้ถ้าเกิดว่าคุณตั้งใจทำดีๆนะคะ คุณสามารถดังได้เลยค่ะ นอกจากนั้นค่ะ ช่วงนี้คุณอาจจะได้รับข่าวว่าเพื่อนหรือว่าคนใกล้ตัวเนี่ยป่วย หรือมีเกณฑ์ที่จะต้องเดินทางไกลไปต่างจังหวัดไปต่างประเทศนะคะ แถมบางคนเนี่ยยังมีสัมผัสพิเศษบางอย่างนะคะ มีพลังรู้สึกเหมือนว่ามีพลังงานบางอย่างอยู่ใกล้ๆค่ะ อันนี้ก็ไม่ต้องตกใจไปนะคะ เพราะว่าเป็นแค่เฉพาะบางคนเท่านั้นค่ะ ต่อมาเป็นดาวอาทิตย์นะคะ จะย้ายตั้งแต่วันที่ สิบเจ็ด พฤศจิกายน ไปจนถึงวันที่ สิบเจ็ด ธันวาคมค่ะ หมายเลขหนึ่งนะคะ เป็นตัวแทนของดาวอาทิตย์ ก็จะเป็นในเรื่องของความโดดเด่น ความเป็นผู้นำ มีอำนาจบารมีมีความมั่นใจและเชื่อมั่นในตนเอง ความรับผิดชอบสูงกล้าตัดสินใจ ตามมาด้วยความดื้อรั้นเอาแต่ใจแล้วก็ใจร้อนหงุดหงิดง่ายค่ะ จะย้ายเข้าสู่ตำแหน่งสังคมหรือว่าสหัชชะอีกแล้วค่ะ เป็นดวงที่สามแล้วนะ ก็จะมีผลในเรื่องของสังคมและความเสียหายค่ะ ช่วงนี้คุณจะเป็นที่กล่าวถึงอย่างกว้างขวางนะคะ จะเป็นแง่ดีหรือว่าแง่ลบเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับการกระทำที่ผ่านมาของคุณเองค่ะความสามารถของคุณจะเป็นที่ยอมรับว่าเก่งจริงเจ๋งจริง คุณน่ะเป็นตัวจริงในด้านที่คุณทำอยู่นะคะ แต่ก็มีเรื่องให้ต้องระวังนิดนึงนะคะ เช่นเพื่อนพี่น้องญาติคนสนิทหรือว่าคนใกล้ตัวค่ะ ทำให้คุณเสียใจไม่ได้ดั่งใจนะคะ ไม่ทำตามที่สัญญาไว้ ไม่ทำตามที่รับปากไว้ ตรงนี้นะคะก็อยากจะให้เผื่อใจไว้บ้างค่ะ เพราะว่าไม่มีอะไรเป็นไปตามที่เราต้องการทุกอย่างเสมอไปหรอกนะคะ ถ้าไม่คาดหวังก็ไม่ผิดหวังค่ะ อาจจะเป็นเพราะว่าช่วงนี้คุณต้องเจอคนเยอะแยะมากมายเลยนะคะ แล้วก็บางทีเนี่ยคุณไม่สามารถเลือกได้ด้วยนะคะ ว่าคุณน่ะอยากเจอใคร เลยทำให้คุณรู้สึกว่าเหนื่อยกับคน เบื่อคนเหลือเกิน มีอารมณ์ที่อยากจะอยู่คนเดียวแล้วก็ปลีกวิเวกค่ะ และดาวดวงสุดท้ายที่จะย้ายในเดือนนี้ก็คือ ดาวพุธอีกครั้งค่ะ ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายนไปจนถึงวันที่ เจ็ด ธันวาคมนะคะหมายเลขสี่หรือว่าดาวพุธเนี่ยนะคะ เราทราบกันดีอยู่แล้วว่าคือเรื่องของการสื่อสารการพูด แล้วก็เอกสารสัญญาข้อตกลงต่างๆค่ะ จะย้ายเข้าสู่ตำแหน่งครอบครัวหรือว่าพันธุ ก็จะมีผลในเรื่องครอบครัวทรัพย์สิน หรือว่าของชิ้นใหญ่นะคะ ช่วงนี้นะคะ บางท่านเนี่ยมีเกณฑ์ที่จะได้เจรจาตกลงซื้อขายทรัพย์สินบางอย่าง เช่น บ้านรถหรือว่าที่ดินนะ บางคนค่ะได้มีเกณฑ์เริ่มต้นทำธุรกิจกับครอบครัว หรือได้เข้ามาทำกิจการของครอบครัวนะคะ ก็คือมาสืบทอดกิจการของครอบครัวแบบนี้เป็นต้นนะ เป็นช่วงเวลาที่ครอบครัวของคุณเนี่ยมีเรื่องวุ่นวายหลายอย่างมากเลยนะคะ ที่จะต้องให้คุณเนี่ยเป็นคนจัดการ เรียกได้ว่าช่วงนี้คุณเป็นที่พึ่งพาอาศัยของคนในครอบครัวได้เลยค่ะ เหมือนเป็นตัวกลางนะคะ ที่จะต้องไกล่เกลี่ยอะไรบางอย่างให้กับคนในครอบครัว และใครนะคะที่ทำงานเกี่ยวกับทางด้านอสังหาริมทรัพย์ ขายของชิ้นใหญ่เช่นบ้านรถที่ดินนะคะ ก็มีเกณฑ์ขายงานได้ ขอให้คุณตั้งใจให้เต็มที่นะคะ พลังงานดาวมาแบบนี้แล้วเนี่ยนะคะ ถ้าเกิดว่าคุณไม่ตั้งใจไม่ทำให้เต็มที่ อยู่เฉยๆนะคะ ก็จะเป็นเรื่องที่น่าเสียดายมากๆเลยค่ะ สรุปนะคะ ช่วงนี้ชาวลัคนากันจะได้ออกงานบ่อยมากๆ พบเจอผู้คนเป็นจำนวนมากเลยค่ะ ทั้งเพื่อนใหม่และเพื่อนเก่านะ ขอให้คุณวางตัวดีๆ พูดดี แล้วจะมีโอกาสดีๆเข้ามา คุณมีโอกาสที่จะสร้างชื่อเสียงให้เป็นที่ยอมรับมากขึ้นได้ในช่วงนี้นะ จะได้พบเจอกับคนดัง คนมีชื่อเสียง คนใหญ่คนโต นอกจากนั้นเนี่ยนะคะ ยังมีเรื่องต้องวุ่นวาย จัดการเกี่ยวกับการซื้อขายทรัพย์สิน เริ่มต้นทำธุรกิจใหม่ สานต่อกิจการของครอบครัว ช่วงนี้นะคะ อาจจะยุ่งหน่อยแล้วก็เหนื่อยหน่อยค่ะ เรียกว่าแทบไม่ได้อยู่บ้านเลย เพราะว่าต้องออกไปพบปะและเจอผู้คนค่อนข้างเยอะนะ แต่ก็เป็นโอกาสที่ดีในการสร้างตัวค่ะ อย่าอยู่เฉยๆ แล้วปล่อยให้โอกาสนี้หลุดลอยไปนะคะ และนี่ก็เป็นคำทำนายประจำเดือนนี้ค่ะ ชาหวังว่าคำแนะนำของชานะคะ จะเป็นประโยชน์กับท่านผู้ฟังไม่มากก็น้อยนะคะ อะไรนะคะที่เราฟังแล้วสบายใจก็เก็บไว้เป็นกำลังใจค่ะ แต่อะไรที่ฟังแล้วนะคะ รู้สึกจิตตกก็ไม่ต้องคิดมากค่ะ ปล่อยวางนะคะ แล้วก็รับแต่พลังงานดีๆไปค่ะ อยากจะบอกทุกท่านอย่างนี้นะคะว่าชีวิตคนเราค่ะ มีทั้งเรื่องดี แล้วก็มีอุปสรรคที่เราจะต้องเจอนะคะเวลาที่พลังงานหรือว่าดวงเราดีๆเนี่ยนะคะ เราก็ทำให้เต็มที่ แต่เวลาที่พลังงานไม่ดีหรือว่ามีอุปสรรคปัญหาใดๆเนี่ยนะคะ เราก็ควรมีสติตั้งรับค่ะ แล้วก็ใช้ปัญญาในการแก้ปัญหา เพราะสุดท้ายแล้วเนี่ยนะคะ ชีวิตของเราค่ะ จะดีไม่ดีเนี่ย อยู่ที่ความคิดและการกระทำของเราล้วนๆเลยค่ะ แล้วก็ต้องขอขอบคุณท่านผู้ฟังทุกคนเลยนะคะ ที่ฟังกันจนจบคลิปค่ะ ขอให้ทุกท่านนะคะ สุขกายสบายใจไม่เจ็บไม่ป่วยไม่จนนะคะ มีแต่เรื่องดีๆ แล้วก็สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตร่ำรวยเงินทองค่ะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ